สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ เมื่อวันก่อนครูก็ได้ ให้เราได้ติดตั้งโปรแกรมนะครับบน สมาร์ทโฟนนะครับโปรแกรม Python นะครับซึ่งเป็นโปรแกรม แปลภาษานะครับโปรแกรมที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับในทางคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเพื่อความสะดวกนะครับวันนี้ครูจะสาธิตการ ใช้โปรแกรมนะครับแต่เป็นโปรแกรมที่เป็นเวอร์ชันใน PC นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้นักเรียนก็ต้องใช้เวอร์ชันฉบับมือถือของนักเรียนไปนะครับ แต่ก็การทำงานก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ครูจะสาธิตฉบับ PC ครับแล้วก็นักเรียนก็ไป ใช้ฉบับมือถือครับเพราะว่าตอนนี้เราเรียนแบบออนไลน์นะครับไม่ได้เรียนแบบ onsite นะครับ อย่างของครูเนี่ยเปิดขึ้นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ครูอาจจะเซตระบบหน่อยนะครับเช่นให้มันโชว์บรรทัดนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเนี่ยครับของครูเนี่ยอาจจะต้องตั้งค่าก่อนนะครับนะก็คือการบันทึกนะครับ หรือถ้าเกิดไปเปิดงานเดิมมาครับก็ไปที่ Open นะครับ ครูจะไปเปิดงานเดิมมานะครับสมมติว่าครูได้มีงานเดิมอยู่แล้วนะครับ เก็บไว้ที่นี่นะครับตัวนี้นะครับ นี่เป็นงานเดิมนะครับเดี๋ยวครูจะลบอันนี้ไปก่อน นี่วันก่อนนะครับที่ฝึกให้นักเรียน ติดตั้งโปรแกรมนะครับแล้วก็ฝึกใช้คำสั่งแรกนะครับคือคำสั่ง print นะครับก็คือ print ข้อมูลนะครับนี่ก็คือ print ข้อมูลโดยตรงนะครับ ไม่มีการรับข้อมูลเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้วันนี้ครูจะ เพิ่มเติมคำสั่งนะครับก็คือให้รับข้อมูลเข้ามานะครับหรือนำเข้าข้อมูลเข้ามานะครับ โดย ใช้คำสั่งว่า input นะครับ input นะ ในการรับคำสั่งนะครับ ก็ต้องมีที่เก็บนะครับถ้าไม่มีที่เก็บเนี่ย ไม่สามารถจะแสดงผลได้นะครับก็เรียกว่าระบบตัวแปรนะครับ ครูจะรับ ข้อมูลนี่เป็นข้อความนะครับครูตั้งตัวแปรว่า name นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน นะครับเป็นตัวแปรนะครับในรูปแบบการรับนะครับกำหนดตัวแปรว่า name นะครับแล้วก็ให้มัน input หรือนำเข้ามานะครับก็ใช้คำสั่งว่า input นะครับ input นะครับอันนี้คือ รูปแบบนะครับในการรับนะครับ input ทีนี้ ถ้าอย่างเงี้ย มันก็ไม่ทราบนะครับว่าให้ input อะไรเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้มันแสดงข้อความนะครับ input นะครับ ให้มัน input ข้อความเข้ามานะครับ ครูก็ใช้คำสั่งว่า input name นะให้ป้อนชื่อ name ครับ ให้ป้อนชื่อ name เข้ามานะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะรันดูนะครับรันดู กดรันนะครับของเราก็กดปุ่มเหลืองๆนะครับ F5 ตอนนี้มันบอกว่ายังไม่เซฟก็ไม่เป็นไรครับกดเซฟไปก่อน นะครับเห็นไหมครับมันว่า input name นะครับก็ใส่ชื่อเข้าไป นะครับ อ้าวแต่มันไม่ได้แสดงชื่อนะครับ มันไม่ได้แสดงชื่อเพราะว่าเรายังไม่มีคำสั่งให้มันแสดงนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็ไปแก้คำสั่งตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่ง print นะครับ print แล้วก็ให้มันโชว์ ข้อความนะครับ ถ้าเป็นข้อความเนี่ยใช้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรเข้าไป มีวงเล็บเปิดกี่ครั้งก็ปิดเท่านั้นครั้งนะครับอันนี้ความหมายนะครับก็คือให้ print ข้อความนะครับที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายซิงเกิลนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็แสดงค่าตัวแปรเนี่ยครับ name เข้าไป ครับครูลองรันอีกครั้งนะครับ ให้พิมพ์ name เข้าไปนะครับครูก็จะพิมพ์ สมบัติ มันก็จะโชว์นะครับสมบัติออกมานะครับ อันนี้คือการ รับค่าตัวแปรนะครับ ก็เรียกว่านำเข้ามานะครับ แล้วก็มาประมวลแล้วก็แสดงนะครับ มาแสดงเฉยๆนะครับยังไม่ได้มีการคำนวณนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรที่เป็นข้อความนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น จำนวนครับมาเป็นจำนวนเช่นครูอยากจะให้ พิมพ์อายุเข้ามานะครับอายุว่าอายุเท่าไหร่นะครับซึ่ง สามารถจะไปบวกลบคูณหารได้อะไรประมาณนี้นะครับ อายุ ก็ต้องประกาศตัวแปรนะครับขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับครูแทรกตรงนี้นะครับ ที่เป็นอายุนะครับซึ่งมันสามารถจะนำไปคำนวณได้นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นจำนวนเต็มหรือ integer นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีคำว่า int นะครับนำหน้าตัว input นะครับ เนี่ยถึงจะใส่ input อีกทีหนึ่งนะครับ นะ อย่างนี้นะครับก็คือ ใช้คำสั่ง input เหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าใช้คำสั่ง int ที่นำหน้านะครับทีนี้ระหว่างคำสั่ง int กับคำสั่ง input เนี่ยต้องคั่นด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะครับ เพราะฉะนั้นมันถึงเปิด2ครั้งครับเพราะก็ต้องปิดมัน2ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ให้มันรับแล้วก็ให้มาโชว์ครับพอมาโชว์ปุ๊บเนี่ยก็ใช้คำสั่ง print เหมือนเดิมนะครับ print อายุนะครับ นี่นะครับ อายุ ทบทวนนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรแบบข้อความนะครับใช้คำสั่ง input นะครับอันนี้มันจะเป็นข้อความนะครับที่ปรากฏนะครับ ก็เลียนแบบคำสั่ง print นะครับนะมันสามารถจะโชว์เหมือนกับคำสั่ง print ก็คืออยู่ภายใต้เครื่องหมาย single นะครับ input ก็คือมันให้เรารับผ่านคีย์บอร์ดเข้ามานะครับเลื่อนนำเข้ามา นี่เป็นข้อความนะครับ input ธรรมดานะครับทีนี้ถ้าเป็นจำนวนเต็มก็ใช้คำสั่ง integer นะครับ int ย่อเข้ามาก็คือไปฝากไว้หน้าคำสั่ง input คำสั่ง input มีแค่นี้ใช่ไหมครับ โอเคครับแค่นี้นะครับคำสั่ง input ทีนี้ใส่ int นำหน้า นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับพอให้นักเรียนจำไว้ว่า ถ้าเป็นจำนวนเต็มก็ใส่ int นำหน้านะครับครอบในวงเล็บเข้าไว้นะครับ ทีนี้พอเวลาโชว์นะครับโชว์ตัวแปรเนี่ยเราก็เอาชื่อตัวแปรมาโชว์เลยนะครับ อะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายซิงเกิลก็จะเป็นข้อความนะครับข้อความนะ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวลอง run ดูนะครับ run ครับกด F5 ก็ได้ครับ ให้ป้อนชื่อครับใช่ไหมครับป้อนชื่อก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ป้อนชื่อนามสกุลอายุเท่าไหร่ก็ใส่อายุเข้าไป นะครับมันก็จะมาโชว์ นะ นี่คือ หลักการโปรแกรมนะครับ ทีนี้ อันนี้มันรับมาเฉยๆครับรับมาโชว์เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วมันสามารถจะคำนวณได้ไหมนะครับ ก็สามารถจะคำนวณได้นะครับ บวกลบคูณหารนะครับดูการคำนวณง่ายๆนะครับเช่นการบวกนะครับ ค่าดำเนินการนะครับ เช่นครูจะให้นักเรียนป้อนคะแนนนะครับคะแนน ก่อนเรียน pre score ตัวแปรนักเรียนจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนี่ย pre score นะครับ ให้ input เข้ามานะครับซึ่งมันเป็น จำนวนเต็มนะครับก็ จะต้องใช้รูปแบบนี้นะครับ pre score pre score เข้ามานะครับ แล้วก็คะแนนอะไรอีก คะแนน midterm นะครับ mid score mid score แล้วก็คะแนน final นะครับคะแนน final เดี๋ยวเพื่อให้มันง่ายนะครับครูว่านักเรียนพิมพ์เยอะไปนะครับก็เอาแบบนี้แหละ ใช้คำย่อๆนะครับ pre score ตรงนี้ใช้คำเต็มได้ไม่เป็นไรตัวแปรนะครับใช้คำ pre mid ให้ตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวใหญ่ให้หมดนะครับ นี่คือการรับตัวแปรนะครับรับตัวแปรตัวนี้ใช้เป็นตัวเล็ก ตัวนี้เป็นใช้ตัวใหญ่หมดเลย ตัวแปรนะครับนักเรียน ตัวเล็กใหญ่มันถือว่าต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนตั้ง แบบนี้เวลาจะไปเรียกใช้ครับก็ให้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับมันถือเป็นข้อความนะครับ ทบทวนนะครับเนี่ยว่ามันถูกหรือยังนะครับเราก็อาจจะเซฟ แล้วก็รันนะครับ ถ้ามันไม่ error เลยนะครับแสดงมันถูกต้องนะครับเดี๋ยวครูก็จะเขียนต่อนะครับทีนี้ จะให้มันมาดำเนินการนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวดำเนินการนะครับ ให้มันบวกกันนะ บวกกันเนี่ยให้เป็น total นะครับตัวแปร total นะครับ total ครูก็เอาอะไรมาบวกกันบ้างครับครูก็เอา คะแนนก่อนนะครับคะแนน mid นะครับบวกกับคะแนน final นะครับ ตั้งชื่อให้ถูกนะครับเนี่ยบวกกันให้ถูกนะ เสร็จแล้วเวลาครูจะโชว์ครับครูก็จะโชว์ total นะครับก็คือคะแนนรวมนะครับ ก็ใช้คำสั่ง print นะครับ ใช้คำสั่ง print ให้มันโชว์ข้อความนะครับว่า total score เท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นข้อความนะครับด้านหลังนั้นก็เป็นตัวแปรนะครับ แค่นี้ นะครับ มันบอกว่าขาดวงเล็บปิดไปใช่ไหมครับวงเล็บปิดนะมันยังไม่โอเค นะครับต้องเข้าใจว่าถูกต้องนะครับ มาดูนะครับ รูปแบบนะครับ ตัวแปร name นะเป็นข้อความ age นี่เป็น จำนวนเต็มนะครับแล้วก็เอามาโชว์นะครับโดยไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ทีนี้ครูรับตัวแปรมานะครับแล้วก็มีการดำเนินการด้วยนะครับ การดำเนินการที่ง่ายสุดก็คือการบวกนะครับมันบวกกันได้นะครับ นี่บวกกันนะครับความหมายครับก็คือค่าตัวแปร pre mid final เนี่ยรวมกันแล้วครับมาเก็บไว้ที่ total นะครับไม่ได้หมายความว่า total เท่ากับ3ตัวนี้บวกกันนะครับนี่คือความหมายนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการถ่ายโยงข้อมูลนะจากขวามาซ้าย นะครับลองรันดูนะครับ เดี๋ยวครูปิดตัวนี้ไปก่อนก็ได้มันเยอะแหละนะเดี๋ยวให้มันรันใหม่ นะครับเทียบโค้ดโปรแกรมนะครับแต่ละบรรทัดนะครับ นะ Hello World นะครับบรรทัดที่1นะครับ name ก็คือตัวนี้นะครับบรรทัดที่2นะครับครูจะพิมพ์ชื่อเข้าไป บรรทัดที่3ครับรับอายุครับอายุใส่เข้าไป56แต่มันออกมาโชว์นะครับโชว์นะครับ45นะต่อไปบรรทัดที่6เนี่ยให้รับคะแนนก่อนระหว่างภาคครับเช่นครูก็ใส่เข้าไป ก่อนระหว่างภาคเท่าไหร่ล่ะ25นะครับ midterm เท่าไหร่ล่ะ midterm ก็20 final ได้19อย่างนี้นะครับ นะครับมันรวมกันแล้วก็ได้64นะครับนี่ก็เรียกว่าตัวดำเนินการ นะครับ พอให้นักเรียนฝึก นะครับฝึก ทบทวนนะครับทบทวนการใช้โปรแกรม Python นะโดยการเริ่มที่คำสั่ง print คำสั่ง input นะครับแล้วก็ตัวดำเนินการแบบง่ายๆนะครับ อย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อได้แล้วปุ๊บโอเคนะครับแล้วก็ไปฝึกตามใบกิจกรรมนะครับที่ครูให้ไปนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ ส่วนจะส่งงานนะครับ นักเรียนก็แคปหน้าจอหน้านี้นะครับ หน้านี้มานะ หน้าที่มันรันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมันไม่ error นะครับ นะส่วนกิจกรรมตามใบงานนั้นให้นักเรียนไปฝึกนะครับไปฝึกให้เพื่อเกิดความเชี่ยวชาญนะครับส่วนงานที่ครูต้องการส่งก็คือหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นฉบับมือถือของเราจะเป็นจอสีดำๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดว่านักเรียน เกิดปัญหา error นะครับ error นะลองดูนะครับว่ามัน error เกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ เช่นนักเรียนพิมพ์ตัวแปรอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอนักเรียนมาเรียกใช้ตรงนี้นะครับนักเรียนใช้ตัวเล็กนะครับอย่างเงี้ย นี่แสดงว่า ตัวแปรมันไม่เหมือนกันนะครับค่านี้มันจะไม่รู้จักนะครับลองรันดูนะครับ ลองดูนะครับ p score เห็นไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ย มันบอก name error ก็คือมิดตัวเนี้ยนะครับมันไม่มีนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็วิธีการดู error เราก็ต้องอ่านนิดหนึ่งนะครับว่ามัน error เพราะอะไรนะครับ name error ก็คือชื่อมัน error นะครับก็ฝากไว้ ให้เราเป็นข้อสังเกตนะครับเพราะว่าเวลาครูเขียนเนี่ยครูไม่ได้เขียนแบบผิดๆนะครับเขียนแบบถูกๆทีนี้อาจจะนักเรียนไม่เห็นวิธีการที่จะไปแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผิด ก็ให้ไปดู error นิดหนึ่งนะครับมันจะฟ้องนะครับว่า error อย่างไรนะครับบรรทัดไหนนะครับ ปัจจุบันนี้ กิจกรรม ก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ